การทำกุศลให้ถึงพร้อม กุศลคืออะไรสติปัฏฐานสี่ ซึ่งสมบูรณ์ด้วยอานาปานสติ ข้อเดียว พระองค์บอกผลที่เธอหวังได้คืออรหันต์หรืออนาคามี เห็นไหม เพียงข้อเดียวก็ได้แล้ว หรือทำจิตให้ผ่องใสหรือขาวรอบ ซึ่งพระเจ้าตรัสว่าสมถะเป็นหนทางให้ถึงนิพพานสมถะเป็นหนทางให้ถึงอมตะสมถะเป็นหนทางให้ถึงอสังขตะสมถะเป็นหนทางให้ถึงอนิทัสสนัง ที่ที่วิญญาณไปรู้แจ้งไม่ได้ ด้วยการทำสมถะอย่างเดียว โดยหลักของพระพุทธเจ้า คือต้องรู้นิสรณะของการทำสมถะด้วยคือการไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมก และเห็น สมถะคืออาการที่จิตมีอารมณ์อันเดียวนั้นเป็นของไม่จีรังอีกเช่นกัน ได้ความสงบแล้วเราก็ไม่ติดในความสงบเราเห็นสัจจะความจริงของความสงบ ดังนั้นเราทำสมาธิเพื่อให้เห็นสัจจะความจริงเพื่อให้เกิดนิสัย ในการที่เราไม่แสวงหาภพ ภวะตัณหาจะถูกทำลายภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้จะถูกทำลาย อุปติปฏิลาภิกานี้จะถูกทำลายนี่คือสังโยชน์เบื้องสูงที่นำไปสู่ภพได้มาซึ่งภพ อุบัติขึ้นในภพ เพลิดเพลินในภพ ถูกทำลายด้วยอานาปานสติ